สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็จะมาฝากร้านขาย ต้นกล้าผักสวนครัวราคาส่งนะครับร้านนี้ก็จะอยู่ใกล้ๆกรุงเทพนะครับก็จะเป็นตลาดต้นไม้คลองสิบห้านะฮะ ก็จะมีผักสวนครัวนานาชนิด จะมีก็โหระพา กระเพรานะครับ แมงลักสะระแหน่ ต้นแคนะฮะ มีผักมากมายหลายชนิดนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับได้เข้าไปเลือกซื้อ หรือว่าไปเดินชมก็ได้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นต้นสะระแหน่นะครับ ที่ร้านตอนนี้ก็มีขายอยู่นะฮะ หรือจะเป็นมะละกอมะละกอที่ร้านก็จะมีหลายสายพันธุ์นะครับก็จะมีมะละกอแขกดำแขกนวลฮอลแลนด์พริกก็จะมีพริกจินดาพริกซุปเปอร์ฮอตพริกหนุ่มนะฮะ มะเขือก็จะมีหลากหลายชนิดนะครับเพื่อนๆนะฮะก็สามารถเข้าไป เดินชมหรือว่าไปเดินเลือกซื้อได้เลยนะครับก็จะมีผักมากมายหลายชนิดนะครับให้เพื่อนๆได้เลือกซื้อหรือเลือกชมกันนะครับ หากเพื่อนๆนะครับมีโอกาสผ่านไปทางนั้นก็ฝากเพื่อนๆแวะอุดหนุนที่ร้านได้นะครับ ตำแหน่งที่ตั้งของร้านนะครับก็ จากปากคลองสิบห้านะครับเข้ามาประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย เมตรนะฮะร้านก็จะอยู่ทางซ้ายมือ นี่นะฮะ ร้านผมก็จะอยู่ทางซ้ายมือก็จะมีป้ายผักสวนครัวสีแดงๆตรงข้ามร้านก็จะเป็นร้านขายดินขายอุปกรณ์นะครับ สำหรับเพาะปลูกนะฮะ เพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ผ่านไปผ่านมาก็สามารถแวะเข้ามาเลือกซื้อเลือกหากันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่คอยติดตามกันมาตลอดนะครับก็สวัสดีครับ